สวัสดีครับ เชื่อไหมครับว่าภาพเหล่านี้ครับพี่ใช้พลังจิตในการถ่าย ซึ่งอันนี้นะครับพี่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน นอกจากคนที่เคยเรียนกับพี่ พี่เคยเล่าเรื่องการที่พี่ใช้พลังจิตในการถ่ายภาพให้ฟัง แล้วก็หลายคนเคยใช้ หลายคนเอาไปลองใช้แล้วก็ได้ผล แล้วก็สำหรับใครที่ไม่เชื่อนะครับ ยังไงก็ไม่เชื่อเด็ดขาดอะไรเงี้ย ตอนท้ายนะพี่จะพูดถึงหลักการ ซึ่งมันก็คือหลักการหลักการหนึ่งที่ทุกคนเอาไปใช้ได้ แล้วก็ทำให้เราได้ภาพในแบบที่เราอยากได้อ่ะมาที่ภาพแรกนะ พี่ว่าหลายคนเคยประสบปัญหานี้มาก่อน คือไปเจอสถานที่แบบอย่างสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นตึกเป็นโบราณสถานหรือเป็นเป็นสถานที่อะมองด้วยตาเปล่านี่คือแบบเฮ้ยมันสวยมากอะแต่พอยกกล้องขึ้นมาถ่ายแล้วรู้สึกว่าแบบทำไมมันไม่ได้อะทำไมมันไม่สวยเหมือนที่ตาเห็นอะไรเงี้ยอย่างนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้พี่ถ่ายที่อินเดียนะครับที่วังอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเขานะครับมันเป็นเหมือนจัตุรัสนะครับพอเดินทะลุประตูเข้าไปเนี่ยจะเห็นสวนดอกไม้ แต่การมองด้วยตาเปล่านี่สวยมาก พี่ก็ยกกล้องขึ้นมาถ่าย ปรากฏว่าได้ภาพนี้ครับ คือรู้สึกว่า ไม่ใช่อะ มันต้องสวยกว่านี้ แล้วก็สังเกตไหมว่าฝั่งตรงข้ามนะครับจะเป็นเหมือนซุ้มประตู ซึ่งข้างหลังก็เป็นซุ้มประตูเหมือนกัน พี่ก็เลยถอยเข้าไปข้างหลังครับ แล้วก็เนี่ยครับภาพที่เห็นคือเป็นซุ้มประตูสามช่อง แล้วก็สองข้างเนี่ยคือมัน balance อะสถาปัตยกรรมของอินเดียส่วนมากจะแบบ balance แบบสองข้างเท่ากันนะครับ อันนี้คือเข้าไปแบบข้างในสุดแบบหลังชนฝาแล้วเลนส์ก็สุดได้แค่นั้น อันนี้คือใช้เลนส์สามสิบห้าถ่าย ก็เต็มได้สามกรอบพอดี ถ่ายภาพนี้ออกมา เห็นกลุ่มคนนี่ไหมครับ กลุ่มคนที่นั่งอยู่ทางขวานี่คือแบบมันไม่ balance อะมันรู้สึกว่าแบบมันเป็นกระจุกข้างๆอะคือตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ยเราขอให้เขาออกไหมอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆไม่ควรนะมันคือสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนมีสิทธิ์อยู่ตรงไหนก็ได้ ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเราจะใช้อภิสิทธิ์ว่าเรามีกล้องในมือไม่ได้นะครับ เราต้องถ่ายโดยให้เกียรติคนที่อยู่ในสถานที่นั้นด้วย พี่ก็เลยคิดงั้นถ้าทางซ้ายมือเนี่ยถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยน่าจะดี พี่ก็เลยเริ่มใช้พลังจิตครับ เรียกคนเข้ามา ก็ได้ภาพนี้ครับ ภาพที่สองเห็นไหมมีคนถือโทรศัพท์เดินเข้ามากันพลาดครับ ก็เลยกดภาพนี้ไว้ แล้วก็ใช้พลังจิตให้เขาหยุดอยู่ในเฟรมนั้นนะครับ เพื่อจะให้สองฝั่งเกิดความ balance ชึบดันได้สองคน แล้วก็ยังไม่ใช่ คือยังยังไม่ได้ดั่งใจเราอะก็ใช้พลังจิตอีก แล้วก็ภาพที่ได้คือภาพนี้ครับ สังเกตเห็นอะไรไหมคือมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนเซตอะคนที่ฝั่งขวาเนี่ยยังไม่ไปไหนนะครับ สังเกตทิศทางของการมองของกลุ่มคนที่อยู่ทางขวา เขาก็มองเข้าไปข้างใน แล้วก็สังเกตคนที่ยืนอยู่ทางซ้ายมือ เขาก็มองเข้าไปข้างในทิศทางเดียวกัน ซึ่งถ้าตามหลักของการถ่ายภาพ เขาจะบอกว่าถ้าภาพมันหลวมไปอะไรเงี้ย ลองสร้างกรอบให้ภาพ สังเกตไหมว่าพี่ใส่กรอบสามกรอบ แล้วก็กรอบซ้ายกับกรอบขวาเนี่ยมีคนที่พุ่งความสนใจไปตรงกลางเหมือนกัน ถ้าเรามองคนฝั่งขวาเนี่ย เราก็จะเห็นว่าคนฝั่งขวานี่มองอะไรอยู่ เราก็จะมองตามสายตาของเขา ซึ่งก็คือจุดสนใจที่พี่วางไว้ หรือแม้กระทั่งฝั่งซ้ายนะเขาก็มองไปจุดเดียวกันกับคนฝั่งขวามองอ่ะ มันทำให้เรามองภาพทั้งภาพอ่ะ มองทั้งกลุ่มคนทางขวา มองทั้งคนที่ยืนทางซ้าย แล้วก็มองทั้งภาพที่อยู่ข้างใน แล้วก็นอกเหนือจากการนำสายตาที่ได้นะ ถ้าสังเกตดีๆคือมันมีมิติของภาพเข้ามาด้วย สังเกตเรื่องของแสงที่มีหนักเบา มีมืด มีสว่างที่ช่วยสร้างมิติให้กับภาพนี้ มาภาพต่อไปครับ ยังอยู่ที่ อินเดียเหมือนเดิม อันนี้คือทัชมาฮาลซึ่งเป็นมุมที่ไม่ค่อยคุ้นตาสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอยู่ทางด้านข้างนะครับ สังเกตเห็นคนไหมมันใหญ่มาก มันอลังการมากดูคนนี่ คนแบบเล็กกระจิ๊ดเดียวอ่ะ อันนี้พี่ไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ ใครได้เข้าไปข้างในลองคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตอนนั้นที่เข้าไปก็ประมาณสักบ่ายสอง คนที่เห็นเนี่ยครับคือคนต่อคิวนะครับ คนต่อคิวเข้าไปข้างใน พี่ก็เลยแบบงั้นไม่เข้าดีกว่า ก็เลยมาทางด้านข้างนะครับ แล้วก็พอนั่งลงก็เห็นบ่อน้ำอยากจะถ่ายให้แบบเงาทัชมาฮาลเนี่ยนะสะท้อนในน้ำนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนี่คือข้อจำกัดในเรื่องของเลนส์นะครับ เลนส์นี่คือกว้างที่สุดแล้ว เลนส์สามสิบห้า ก็พอเห็นบ้างนะว่ามีเงาของทัชมาฮาลลงไปในน้ำ แต่ก็นั่นแหละครับ ภาพที่ตาเห็น กับภาพที่ถ่ายได้มันมันไม่ค่อยตรงกัน ไม่ค่อยตรงใจสักเท่าไหร่ อันนี้ก็ใช้พลังจิตเหมือนเดิมครับ อยากให้มีคนในภาพ อันนี้มีคนอยู่แล้วนะ มีคนเยอะอยู่แล้ว แต่ทุกคนมันไม่เด่นไง เราอยากให้แบบมีจุดเด่นสักอันหนึ่งอะเข้ามานะครับ ก็ใช้พลังจิตเรียกคนเข้ามา นี่ครับ ได้ผู้หญิงหนึ่งคนในชุดสาลีป่ะเขาเรียกสาลีป่ะ สังเกตไหมว่าเฮ้ยแบบมันดูเข้าอ่ะ ลองคิดง่ายๆนะครับ โอกาสที่นี่อาจจะเยอะ เพราะว่าคนอินเดียส่วนมากที่เป็นผู้หญิงก็ต้องแต่งชุดแบบนี้อยู่แล้วใช่ป่ะ แต่คนที่แต่งชุดอย่างอื่นก็มีนะ ใส่กางเกงยีน คือใส่ชุดแบบธรรมดาสามัญเหมือนเหมือนเรานี่ก็มี แต่มันบังเอิญมากไปไหมว่าต้องเป็นคนที่เป็นชุดเนี้ยที่มายืนตรงเนี้ย แล้วพี่ก็ถ่ายภาพนี้มานะ ซึ่งก็รู้สึกว่าแบบจริงๆอาจจะพอแล้วก็ได้นะ แต่ยังไม่พอครับ สาเหตุที่รู้สึกว่าไม่พอเพราะว่ามันเหมือนเป็นเสาสามเสาอะสองเสาที่เป็นตึกสองข้างใช่ปะแล้วก็หนึ่งคนที่ยืนอยู่พี่รู้สึกว่าจริงๆมันก็ดูสมดุลนะ แต่ไม่อยากให้มันเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะถ้ามีสองคนน่าจะดี พี่ก็ใช้พลังจิตเรียกให้เข้ามาอีกคนหนึ่งนี่ครับ มีคนเข้ามาอีกคนหนึ่ง แล้วก็สังเกตสามคนที่อยู่ทางซ้ายไหมครับเขาหันมานะ จากที่เขาหันหลังจับกลุ่มคุยกัน สุดท้ายเขาหันมา ซึ่งมันรับกับภาพนี้มากอะแล้วลองนึกภาพดูว่าคนที่เดินเข้ามายืนคู่กับคนนี้ก็เป็นชุดที่เป็นที่สื่อถึงความเป็นอินเดีย พอพี่ได้ภาพนี้เสร็จปุ๊บก็เหมือนภาพแรก จริงๆก็เหมือนกันนะ ภาพแรกนี่พี่ยืนแบบเอาหลังชนฝาเนี่ยนานมาก กว่าจะได้พี่ว่าน่าจะประมาณเป็นสิบนาทีอ่ะก็ยืนรอตรงนั้นนะจนกว่าจะได้ อันนี้เหมือนกัน ภาพนี้นี่คือดีหน่อย นั่งถ่าย สังเกตว่ามุมมันจะเอียงๆ เพราะว่าใช้เลนส์สามสิบห้าแล้วก็นั่งถ่ายนะครับ ดีที่นั่งถ่ายไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องด้วยนะ ที่สำคัญเพราะว่าเขาไม่ให้เอาเข้าอยู่แล้วนะครับ แต่ compose สังเกตไหมว่า compose ทุกอย่างคือแบบเหมือนเดิมอ่ะ อาจจะขยับนิดหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องใช่ป่ะ แต่ถ้าใช้ขาตั้งกล้องนี่น่าจะได้ภาพที่เป็นมุมเดิมจริงๆนะครับ แต่ก็เนี่ยพอได้ภาพนี้เสร็จปุ๊บพี่ก็เลิกถ่ายเลย พี่จะเป็นอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าได้ภาพอย่างที่อยากได้แล้วจะพอเลย จะย้าย เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่จบสักที ต่อไปภาพนี้ตอนนั้นอินกับการถ่ายภาพขาวดำอยู่นะ ตั้งเป็นขาวดำตั้งแต่ในกล้องอยู่แล้ว แต่ไฟล์ที่ถ่ายก็เป็น RAW บวก JPEG ก็เอามาทำใหม่อยู่ดี แต่ภาพขาวดำที่เป็น JPEG อ่ะก็เป็นเหมือน reference แล้วพี่รู้สึกว่าการตั้งเป็นขาวดำอ่ะมันทำให้เราดูแสงได้ดีขึ้น คือมันทำให้เราตัดเรื่องสีออกไปได้อะแทนที่จะแบบยุ่งวุ่นวายว่าเฮ้ยสีนี้เข้าสีนี้ไม่เข้าอะไรเงี้ย การมองอะไรที่น้อยลง มันก็ทำให้เราคิดอะไรได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เราได้ภาพที่เร็วขึ้นด้วย อย่างภาพเนี้ย ภาพนี้ถ่ายที่ลอนดอนนะครับ ใกล้ๆกับสะพานแฮมเมอร์สมิธนะครับ มุมเนี้ยเป็นมุมที่แบบเห็นตึกเห็น เสาไฟอะไรพี่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบสวยมากถ่ายมาภาพหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันขาดชีวิตพี่จะชอบบอกตัวเองว่าในภาพน่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาจจะงานถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวสถาปัตยกรรมเมื่อกี้ก็จะเห็นว่าพี่จะชอบให้มีคนหรือมีสิ่งมีชีวิตถ้าไม่ใช่คนอาจจะเป็นหมาแมวอะไรเงี้ยในความรู้สึกส่วนตัวนะครับรู้สึกว่าการมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในภาพทำให้ภาพนั้นน่ะดูมีชีวิตหลังจากถ่ายภาพแรกนะไม่มีคนนะในภาพแต่หาไม่เจอแล้วเพราะว่ารูปที่ไม่มีคนคือไม่ได้ใช้ระหว่างถ่ายนะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาครับเดินมาตรงทางเดินพี่ก็เอาละก็เริ่มใช้พลังจิตเหมือนเดิม ประมาณว่าจงเดินขึ้นไปบนบันไดและก็หยุดอยู่ตรงนั้นแล้วก็นี่คือภาพที่ได้ครับจริงๆภาพที่เดินขึ้นบันไดพี่ก็ถ่ายนะแต่พี่ชอบภาพนี้มากกว่าตรงข้างหน้าเขานี่น่าจะเป็นแม่น้ำเทมนะสังเกตว่าจังหวะผมที่เขาปลิวอะจังหวะการยืนจังหวะการมองแล้วก็ composition ของภาพชอบมากคือรู้สึกขอบคุณในพลังจิตของตัวเองที่แบบทำให้เขาไปยืนอยู่บนนั้นได้อะอืมถัดมานะครับอีกรูปหนึ่งรูปนี้พี่กำลังเดินไปที่ร้านกาแฟนะผู้ชายคนนี้นะเขาเดินตามหลังพี่มาแต่จริงๆพี่เล็งตัว town hall ที่เป็นหอนาฬิกานี่อยู่แล้วว่าอยากจะถ่ายมุมนี้นะครับคือเล็งไว้อยู่แล้วว่าอยากจะถ่ายมุมนี้ ก็เดินมาเรื่อยแล้วก็ระหว่างทางก็จะมองย้อนกลับไปว่าได้มุมที่เราอยากได้หรือยังอะไรเงี้ยอันนี้คืออยู่หน้าประตู Starbucks แล้วพอมองไปว่าเฮ้ยจังหวะมันสวยอะแดดส่องที่กระจกเป็นช่องแสงของแดดที่มันตกกระทบอะแล้วก็มีเลขแปดเลขแปดนี่ก็คือเลขจริงนะครับไม่ได้ retouch ไม่ได้เลยนะครับและพี่เป็นคนชอบเลขแปดอยู่แล้วก็เห็นแบบเฮ้ยก็ถ่ายแล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็เดินเข้ามาพี่ก็แบบใช้พลังจิตให้เขามาหยุดตรงป้ายหยุดอะแล้วเขาก็หยุดตรงป้ายหยุดพี่ถ่ายอยู่ประมาณสามรูปเพราะว่าเขาน่าจะได้ยินเสียงชัตเตอร์ของพี่แล้วก็เนี่ยครับเป็นจังหวะสุดท้ายคือเขาหันมาพี่ก็ถ่ายแชะแล้วพี่ก็เข้า Starbucks เลย ซึ่งรูปอื่นๆก็เหมือนกันนะครับอย่างอันเนี้ยภาพนี้น่าจะเป็นที่เกาะตาชัยที่เพิ่งเปิดเกาะครั้งแรกนะไปถึงก็แบบโหสวยมากอะก็ถ่ายไปหลายรูปนะซึ่งก็จะเป็นรูปที่แบบไม่มีคนเลยพอมันไม่มีคนอย่างที่พี่พูดอะพี่รู้สึกว่ามันโล่งอะเราก็รอแล้วก็จงมาจงมาจงมาอะไรเงี้ยแล้วก็สองคนนี้มาก็ถ่ายรูปนี้ได้ครับแล้วก็รูปนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ใครรู้จักเล่มนี้ไหมครับ ก็ได้เป็นภาพเปิดนะครับหน้าเนี่ย ภาพนี้ก็ได้ลงหนังสือเล่มนี้ซึ่งอันนี้ไปเองนะครับสำหรับใครที่ไม่เชื่อว่าพี่ใช้พลังจิตจริงๆอันนี้พูดถึงหลักการของการถ่ายภาพแล้วกันคือพี่จะวาดภาพในหัวไว้ก่อนจินตนาการด้วย composition ว่าภาพที่อยากได้เป็นแบบไหนแล้วก็รอจนกว่าจะได้ภาพนั้นซึ่งในการรอบางทีเราก็ลุ้นใช่ป่ะวิธีการลุ้นนั่นแหละอาจจะเป็นพลังจิตที่แบบจงมาจงมาจงมาจงได้อะพี่เชื่อว่าหลายคนใช้วิธีนี้นะคือแบบเห็นภาพ background เห็นภาพพื้นฐานไว้แล้วแต่มันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะมาเติมเต็มในภาพนั้นการรอก็เป็นอะไรที่ช่างภาพทุกคนควรจะมีนะมีความอดทนเพื่อที่จะได้ภาพที่เราคิดเราจินตนาการไว้นะซึ่งแต่ละภาพกว่าจะได้นะบางภาพก็ใช้เวลานานแบบครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยบางภาพก็อีกวันหนึ่งย้อนกลับมาถ่ายใหม่ก็มีเพราะว่า มันไม่ได้อะแต่เราเล็งไว้แล้วว่ามันต้องได้ภาพนี้อะไรเงี้ยแต่จังหวะภาพที่เอามาโชว์ทุกอันในนี้คือเป็นจังหวะที่มันเกิดขึ้นได้แค่ครั้งเดียวไม่สามารถย้อนกลับไปถ่ายได้แล้วอะโอเคใครเคยใช้วิธีนี้บ้างนะอาจจะมีพลังจิตหรือไม่มีพลังจิตก็ได้นะฮะแต่อยากให้ลองอาจจะได้ก็ได้นะซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจินตนาการนะครับแล้วก็มุมมองในการถ่ายภาพรวมถึงการจัดองค์ประกอบภาพคือจัดล่วงหน้าเลยแล้วก็เอาให้มันได้คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามคอมเมนต์ถามได้เลยอ๋อมีคอมเมนต์บอกว่าให้รีวิวตัวนี้หน่อยนะครับ Meike ห้าสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้เป็น auto focus นะครับซึ่งพี่ไป test มาแล้วเมื่อวานเดี๋ยวจะมีรีวิวให้ฟังนะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างเออรู้สึกว่าค่อนข้างดีนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นพี่มีแต่ manual ใช่ป่ะเป็นแบบมือหมุนอันนี้เป็น auto focus ซึ่งแอบบอกไว้ก่อนว่าประทับใจอยู่เหมือนกันโอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ